กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวกับน้องสันติพี่น้องเอ้ย น้องสันติ น้องบิ๊กบูมเนาะ มาเอางัวเสีย เอางัวเข้าคอกเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลยมาเลาะเบิ่งข้าวไฮ่ข้าวนาที่ว่าเฮาเฮ็ดนาปะอะไรพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เขียวงามเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นข้าวหว่านที่ว่าเฮาหว่านนาปะเลยเนาะพี่น้อง มันก็กำลังเริ่มขึ้น กำลังเริ่มเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่างามเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหว่านเฮากะ นี่ ตะเว็นก็เริ่มอยากลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นก็เริ่มอยากตกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเริ่มอยากลับขอบฟ้าแล้วเนาะ ข้าวไฮ่ข้าวนาก็เขียวเต็มทุ่งพี่น้องเอ้ย งัวก็อยู่ทางนี้พี่น้อง หาอยู่หากินแถวหมู่นี้แหละเนาะ โอ้ โอ้ งัวกำลังสิเมือ เลาะเบิ่งข้าวไฮ่ข้าวนาว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ข้าวเขียวๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ น้องบิ๊กบูม ขึ้นกกไม้อีก โอ้ น้องบิ๊กบูม น้องสันติ ไล่งัวเมือแล้วเนาะ
ลืมหน่อไม้แล้ว
ลืมหน่อไม้ โอ้ ได้หน่อไม้อีก อ๋อ ไป เมือ เมือ เมือ
หลายนี่
แบกเอา
หน่อไหนก็มี
ข้าวไฮ่ข้าวนาก็เขียวกลุ่มๆ แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็กำลังไล่งัวเมือเนาะ ลงมาไล่งัวเมือซอยกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ แบบนี้แหละเนาะ อุ้ย หัวหน้าส่งแดงหลบ <laughs> ปาดตะผู้ น้องบิ๊กบูมย่างบ่ทันงัวอีก โอ้
สบายดีพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ไล่งัวเมือยามแลงพี่น้องเอ้ย บ่อนไล่เมือแต่บ่อนเฮาผูก อันบ่อนเฮาผูกเฮามัดไปเลยเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ไล่เมือกะไล่เมือผ่านนาเฮาคือเก่านั่นแหละพี่น้อง อันนั้นก็คือนาป้าเนาะ เพิ่นให้เฮาเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นข้าวนาเฮานี่แหละพี่น้อง ข้าวนาดำเนาะ นาดำที่ว่าเฮาดำไปก่อนๆ ช่วงนั้นแหละเนาะพี่น้อง ข้าวก็กำลังติดกำลังเขียวพี่น้องเอ้ย น้องสันติก็ลัดเมือละ พวกงัวทางนั้น ข้าวนาเฮาก็เขียวงามแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเป่งน้ำไหลตามคลองตามหยังนั่นแหละเข้าไปเนาะ เขียวกุ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องบิ๊กบูมก็ย่างตามหลังงัวอีก อันนี้ก็ป้ายทางเข้าบ้านเฮานี่แหละ ขัวนา ขัวอยู่นาเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขัวหรือว่าสะพานนั่นแหละพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัว มาลัดงัวเมือซ่อยกันพี่น้อง ยามแลงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางเข้าบ้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิแบบซี้แหละเนาะ ทางก็เป็นทางลูกรังพี่น้องเอ้ย งัวมันก็กินหญ้ากินยูอยู่แถวนี้แหละเนาะ ค่ำจักหน่อยก็พอดีฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องเอ้ย ก็พอดีเอาเข้าคอกเข้าแล้งเลยเนาะ โอ้ พากินหญ้ากันสำลับสำลับพี่น้องเอ้ย กิ้ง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  <laughs> ย่านอีก ตัวนี้ก็คือแม่เพิ่ม แม่เพิ่ม แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นแม่พูนพี่น้อง ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้แหละเนาะ เป็นงัวเลี้ยงสำหรับครอบครัวพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย เพิ่นช่วยเหลือเมตตา ขอให้เพิ่นหมานๆเฮงๆรวยๆเด้อ มีแต่โชคแต่ชัยเนาะ ตอนนี้มันก็ถือพาเลยพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นแม่พูนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดื้อได้นี่ อุ๊ย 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 เอ้ย บ่ได้ดื้อได้เนี่ย โห น้องบิ๊กบูมก็มาหมูบใส่อีก บ่ดื้อจักดีเลย
ขึ้นนะแม่บู
แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละมื้อกะ น้องสันติ ไผเพิ่นกะมาเอางัวเมือทุกมื้อทุกมื้อไปซี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาไปผูกอยู่ไสก็ได้ เอาเมือทุกมื้อไปซี้แหละ แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ อาชีพประจำวันพี่น้องเอ้ย ค่ำแลงมาก็สิไล่เมือแบบซี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ไปผูกไกลพี่น้อง มื้อนี้เฮาผูกอยู่แถวใกล้ๆบ้านเนาะ แต่เก่าเฮาก็ไปผูกนาปู่น้องแพพู้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็บ่ได้เอาไปเลี้ยงไกลพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแถวบ้านเฮานี่แหละเนาะ อันนี้สิคือแม่ใหญ่ของมันพี่น้อง สองโตเนาะ
เลี้ยงงัว
หยอกงัวอีกน้องบิ๊กบูม
ขึ้นตัวลายนี่เด้
อันนี้คือชีวิตประจำวันน้องสันติพี่น้องเอ้ย อาชีพประจำวันก็แบบซี้แหละพี่น้อง ก็คือเลี้ยงงัวเนาะ ไล่งัวไล่หยังเมือยามมื้อแลงก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับงัวกับควายกับดินกับหญ้ากับธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็แบบซี้แหละเนาะ อยู่กับไฮ่กับนาแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โห เมือแหละ อันนี้คือทองแบง ทองแบง ทองแดง สองโต โตเถิกเบิดสองพี่น้องเอ้ย โอ้ บิ๊กบูมไล่งัวอีก ถือไม้ค้อน พากันไล่เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ไล่เมือเลาะแคมทางแบบซี้แหละพี่น้อง เอาเมือเข้าคอกเข้าแหล่งเนาะ ตอนนี้ก็ตะวันลับไปลับฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ แบบซี้เนาะ
ผมก็ย่างก็ไปย่างบ่เดินได้ ย่างในกลางทางได้ เทพบุตร
ภาพบรรยากาศยามแลงบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง จากเฮือนไปหานาเฮาก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง ประมาณอยู่ 200 กว่าเมตร 300 กว่าเมตรนี่แหละพี่น้อง ประมาณ 300 เมตรเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ แนมมาก็บ่ได้ แนมมาก็เห็นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หากะมาฮอดเฮือนพ่อน้องปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนของพ่อน้องปลานิลเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นฮอดหน้าบ้านพ่อน้องปลานิลแล้วพี่น้อง และต่อไปนี่ก็จะเป็นคอกงัวเฮาเองเนาะ เป็นคอกงัวคอกหยังเฮาเองแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันน้องสันติกะ อยู่กับงัวกับควายแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนั่นแหละแบบซี้แหละพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็เอาเข้าคอกเข้าแหล่งเนาะ แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาคันบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็จักสิเฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดคอกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเข้าคอกแล้ว น้องสันติกำลังเอางัวใหญ่เข้าคอกเนาะ อันนี้สิเป็นงัวน้อยพี่น้องเอ้ย เอาเข้าคอกแล้วสิกินเฟืองกินหยังอะไรเนาะ นี่สิเป็นลูกน้อยของมันเนาะ อุ๊ย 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 อันนี้ อุ๊ย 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 อันนี้ ไอ้ บ่ดื้อได้นี่ หาก็ออกมาหว่างบ่ได้โดนแหละพี่น้องเอ้ย โตใหญ่เลยเนาะ เฮ็ดอุ้ยลุย อุ้ยลุย โอ้ ทางนั้นกะ คอกงัวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผูกเมี้ยนแถวนี้แหละเนาะ เอาสังกะสีเก่า เอาอันนี้มามุง แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย พอได้ให้งัวอยู่เนาะ แต่มันก็บ่ได้เปื้อนปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปื้อน บ่ได้สกปรกเกินไปเนาะ แบบว่าเฮามุงเฮาหยังพี่น้องเอ้ย แบบว่าดินมันบ่บวมน้ำเนาะ มันก็เลยบ่เปะบ่เปื้อนปานใดพี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาแล้วก็ผูกกินหญ้ากินยู กินหญ้ากินยูแล้ว แล้วก็กินเฟืองพี่น้องเอ้ย ก็หลายโตเติบแหละเนาะ รวมทั้งหมดอีกจักโตเลยน้องสันติ
รวมหมดมีงัวน้อยจ้ะ
เจ็ดโตบ่ โอ้ <coughs> รวมเบิดทั้งตัวน้อยตัวใหญ่พอดีเจ็ดโตน้องสันติว่า ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตประจำวันน้องสันติกะแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายได้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศยามแลงๆแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังลับพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง